หน่วยสีสันกับสิ่งแวดล้อม วันที่ สี่ เรื่องสีสันเสื้อผ้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะครูเฟิร์นกับครูเมย์จะพาเด็กๆมาทำอะไรคะ
วันนี้นะคะจะพาเด็กมาทำกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะประกอบอุปกรณ์
อ่าซึ่งอุปกรณ์ที่เรามีในวันนี้นะคะครูเฟิร์นกับครูเมย์ก็มี
สายลุง
สายรุ้ง คนละหนึ่งเส้นเอาคนละสองเส้นนะคะอ่าแต่ว่าเด็กๆนะคะสามารถใช้อุปกรณ์ที่บ้านแทนได้ไม่ว่าจะเป็น
สองเส้น เชือกเป็นผ้าเช็ดหน้าก็ได้หรือว่าเป็นริบบิ้นนั่นเองค่ะ
หรือจะเป็นกระดาษก็ได้นะคะมาตัดเป็นเส้นยาวๆแบบนี้ก็ได้นะคะอ่ะเดี๋ยววันนี้เราจะลองเคลื่อนไหวพร้อมกับอุปกรณ์กันดูถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเดี๋ยวไปทำพร้อมๆกับครูเฟิร์นครูเมย์กันเลยค่ะไปกันเล
ไปเล
ย
ย
Baby shark doo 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 doo, baby shark doo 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 doo, baby shark doo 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 doo, baby shark. Mommy shark doo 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 doo, mommy shark doo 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 doo, mommy shark doo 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 doo, mommy shark.
Daddy shark doo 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 doo, daddy shark doo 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 doo, daddy shark doo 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 doo, daddy shark.
Grandma shark doo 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 doo, grandma shark doo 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 doo, grandma shark doo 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 doo, grandpa shark.
Grandpa shark doo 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 doo, grandpa shark doo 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 doo, grandpa shark doo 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 doo, grandpa shark.
Let's go hunt doo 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 doo, let's go hunt doo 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 doo, let's go hunt doo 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 doo, let's go hunt. Run away, run away, run away, run away. Safe at last, doo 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 doo, safe at last, doo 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 doo, safe at last, doo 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 doo, safe at last. It's the end, doo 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 doo, it's the end, doo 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 doo, it's the end, doo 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 doo, it's the end.
ค่ะเด็กๆวันนี้นะคะครูเฟิร์นกับครูเมย์ก็พาเด็กๆมาเรียนรู้ในหน่วย
สีสันและสิ่งแวดล้อมค่ะ
ซึ่งเด็กๆจะเรียนรู้เรื่องสีสันเสื้อผ้านะคะอ๋อวันนี้ครูเฟิร์นก็มีประโยคภาษาอังกฤษมาฝากเด็กๆนะคะเด็กๆเวลาที่เราจะถามว่าเอ๊ะวันนี้เธอใส่เสื้อสีอะไรน้านะคะภาษาอังกฤษเราจะพูดว่า What color is your shirt? เด็กๆลองพูดตามดูสิคะ What color is your shirt?
ทีนี้เวลาเราจะตอบนะคะครูเมย์จะใช้ประโยคภาษาอังกฤษว่ายังไงดีคะ
ครูเมย์ก็จะตอบว่า My shirt is white เพราะว่าครูเมย์ใส่เสื้อสี
ขาวนั่นเองก็คือ white แปลว่าสีขาวใช่ไหมคะ ส่วนครูเฟิร์นเองวันนี้ใส่สีอะไรคะเด็กๆ My shirt is orange นะคะ เสื้อครูเฟิร์นวันนี้ออกสีส้มๆนั่นเอง ในลำดับต่อไปนะคะครูเฟิร์นกับครูเมย์ก็จะพาเด็กๆมาเรียนรู้คำศัพท์เกี่ยวกับสีกันนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลย
ไปเลยค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคนวันนี้เรียนรู้กับครูเฟิร์นจะพาเด็กๆมาเรียนรู้คำศัพท์เกี่ยวกับ color นั่นก็คือสีนั่นเองค่ะอ่าไหนออกเสียงภาษาอังกฤษพร้อมๆกับครูเฟิร์นนะคะ color color ไปดูสีแรกกัน เห็ดมีสีอะไรคะเด็กๆ สีแดงใช่ไหมคะ สีแดงภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไรนะ ใครรู้บ้าง อ่าบางคนตอบได้นะคะ สีแดงภาษาอังกฤษเรียกว่า red red อืม ต่อไป baby shark สีฟ้านะคะ สีฟ้าภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไรนะ B L U E blue blue สีฟ้า กระแดงกระต่ายน้อย ยิ้มน่ารัก สีชมพู สีชมพู ภาษาอังกฤษนะคะ P I N K pink pink สีชมพู โอ้โอกวางน้อยมาแล้ว กวางน้อยสีอะไรเอ่ย สีน้ำตาลใช่ไหมคะอ่าสีน้ำตาลภาษาอังกฤษเราจะออกเสียงยังไงนะ มาสะกดพร้อมๆกันค่ะ B R O W N brown brown สีน้ำตาล อุ๊ย แกะดำ สีดำภาษาอังกฤษเราสะกดอย่างนี้ค่ะเด็กๆ B L A C K black black สีดำนั่นเอง ว้าว ส้มน่าอร่อยจังเลย สีส้มภาษาอังกฤษเราจะสะกดว่า O R A N G E orange orange สีส้มนั่นเองค่ะ โอ้โอ ดาวสีเหลืองอร่าม เลยทีเดียว สีเหลือง ภาษาอังกฤษเราออกเสียงว่า yellow เด็กๆอ่านตามนะคะ Y E L L O W yellow yellow สีเหลืองนั่นเอง เอาละสีสุดท้ายแล้ววันนี้ ใบไม้สีอะไรคะเด็กๆ โอ้ใบไม้สีเขียว สีเขียวภาษาอังกฤษสะกดอย่างนี้ค่ะ G R E E N green green สีเขียวนั่นเองค่ะ เป็นยังไงบ้างคะกับคำศัพท์ที่ครูเฟิร์นนำมาฝากวันนี้ เด็กๆอาจจะคุ้นเคยกันบ้างแล้ว ถือเป็นการทบทวนเรื่องสีกันนะคะ เปิดฟังและลองสะกดตามครูเฟิร์นดูค่ะ วันนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้นะ บ๊ายบาย
กิจกรรมกลางแจ้ง วิ่งแข่งเก็บบอลสี ให้เด็กๆนะคะ วิ่งเก็บบอลสี หรือลูกบอลใส่ตะกร้าให้เรียบร้อย อย่าลืมถ่ายภาพและวิดีโอขณะทำกิจกรรม ส่งให้คุณครูประจำชั้น เพื่อคุณครูประจำชั้นได้ทำการประเมินพัฒนาการของเด็กๆด้วยนะคะ